ของชีวาทัย เรสซิเดนซ์ ทองหล่อนะครับก็มีความเป็น private มีความ luxury มีความ minimal ทำเลที่ชอบที่นี่ก็จะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายในการเดินทางครับ
ตอบโจทย์ฟังก์ชันสายกินอย่างทางเราด้วยนะคะ ก็คือร้านอาหารเยอะมาก มีบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นดีๆ คุณภาพดีๆเยอะ มีร้านนั่งชิลแบบหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และการเดินทางของที่นี่ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลายแห่ง เพราะได้วางแผนการศึกษาให้ลูกไว้ล่วงหน้าแล้ว
ใกล้สถานที่ที่เราต้องการจะไปเช่นโรงพยาบาลหรือศูนย์การค้าออกไปถนนก็เรียกแท็กซี่ได้ง่ายมันริมถนนเลยนะคะ ก็เลยชอบค่ะ
แล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วยผมมองว่ายังไงก็มีโอกาสที่จะได้กำไรในการลงทุนในอนาคตแน่ๆนะครับ
ดีไซน์นี่คือเข้ามาปุ๊บคือเห็นชัดเจนก่อนอย่างแรกเลย
มันมีความ modern แล้วก็มีความ unique ในตัวค่ะ
เห็นแปลนนะคะแล้วก็ดีจังเลยที่ว่ามันไม่สูงมากมีสีขาวตัดสีเขียวต้นไม้ก็ดูมีความสดชื่นนะคะเป็นความส่วนตัวดีค่ะคนไม่พลุกพล่าน
ด้านนอกโครงการมันดู luxury มันดูมินิมอลแต่ก็ยังมีความเขียวของต้นไม้เนี่ยมาแซมในส่วนของตัวโครงการอยู่มันทำให้ดูมีมิติอะไรอย่างเงี้ยครับพอเห็นในส่วนของตัวโมเดลที่ทางโครงการทำไว้ให้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็ ถูกใจครับชอบที่สุดจะเป็นตัวส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำที่ตัวผมเองก็ใช้เป็นประจำนะครับ
คือเป็นสระว่ายน้ำแบบเกลือด้วยอะค่ะ
เห็นแค่รูปแบบสระก็ สวยงามสวยมาก
โดยมากก็จะใช้ที่ดาดฟ้าค่ะไปนั่งตากอากาศข้างบนดูวิวสวยค่ะ
ของทางนิติบุคคลเองที่นี่ก็ nice มากน่ารักมากดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
เวลามีปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะคะ เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แจ้งเรื่องสะดวกมากเลยค่ะ เจ้าหน้าที่แบบพูดจาเพราะแล้วก็แก้ไขให้อย่างแบบเร็วมากๆค่ะ
มีน้ำใจค่ะอย่างไปข้างนอกมาเนี่ยหิ้วของพลุงพลังก็ต้องพากันมาช่วยยกมาส่งถึงลิฟต์ก็ประทับใจมาก
หลายๆท่านที่สนใจในการแบบซื้อคอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองพอสมควรนะครับเพื่อความสะดวกในการเดินทางได้ลองเข้ามาดูกันครับ
Security ดีมาก การเดินทางสะดวก มีทุกอย่างครบ แล้วก็ส่วนกลางก็ดีมาก ทุกอย่าง perfect หมดละค่ะ
เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังวางแผนซื้อที่อยู่อาศัยตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ยิ่งสำหรับคนที่ทำงานติดกับถนนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินทางง่ายใช่ใช่ขับออกไปนิดเดียวก็ถนนใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สะดวกสบายเดินทางง่าย
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ว่ามาอยู่ด้วยกันที่คอนโดนี้สวยแล้วก็ปลอดภัย
ก็อยากจะให้ลองเข้ามาศึกษาที่นี่ดู ผมมองว่าก็เป็น location ที่ดีครับ มีฟังก์ชันทุกอย่างครบถ้วน ชีวาทัยก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วย แล้วก็ตัวโครงการที่เขาทำโมเดลไว้ให้ดูเป็นสีขาวแบบมินิมอลแล้วก็ดูมีความ luxury ในตัวอะไรนะครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นแบบโรงพยาบาลหรือโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้คือแบบใจกลางเมืองเลย
ยูนิตไม่เยอะนะคะ แล้วก็สามารถเป็นเพื่อนบ้านกันได้ค่ะ
มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ อยู่ที่นี่สบายค่ะ
มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ
มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ